อยากจะติดตั้งที่หมวกใบไหนก็สามารถถอดและนำไปติดแบบนี้ได้เลยครับ ไปติดตั้งที่ตำแหน่งอื่นๆ ของหมวกกันน็อกก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ไม่จำเป็นต้องถอดตัวยึดสุญญากาศออกจากหมวกเลยครับ เพื่อนๆชาวสองล้อเคยประสบปัญหาเหล่านี้กันไหมครับ อยากจะติดตั้งกล้อง GoPro ที่หมวกกันน็อกแต่ไม่อยากติดอะแดปเตอร์ต่อ GoPro ด้วยเทปกาวสองหน้า เพราะกลัวว่าจะทิ้งคราบกาวเอาไว้หลังที่เราแกะออก หรืออยากจะติดตั้งกล้องในมุมอื่นๆ แต่ก็ทำไม่ได้ และมีเพื่อนๆอีกหลายท่านนะครับที่มีหมวกหลายใบ เราก็จะต้องติดตั้งอะแดปเตอร์ต่อ GoPro กับทุกๆใบ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหากได้หันมาลองใช้ตัวยึดสุญญากาศ Ulanzi Falcam F ยี่สิบสอง Ulanzi Falcam F ยี่สิบสอง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับติดตั้ง GoPro หรือ Action Cam รุ่นอื่นๆ เข้ากับหมวกกันน็อก อยากจะติดตั้งที่หมวกใบไหน ก็สามารถถอดและนำไปติดแบบนี้ได้เลยครับ และถ้าหากจะเอากล้อง GoPro ไปติดตั้งที่ตำแหน่งอื่นๆ ของหมวกกันน็อกก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดย Ulanzi Falcam F ยี่สิบสอง สามารถยึดติดกับหมวกกันน็อกได้แน่นมากๆ แม้จะโดนแดดหรือฝนก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ ซึ่งรองรับน้ำหนักกล้องได้หนึ่งกิโลจึงเหมาะมากๆสำหรับกล้องขนาดเล็กอย่าง GoPro ครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้งานจริง ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำวิธีการติดตั้ง GoPro เข้ากับตัวยึดสุญญากาศก่อนนะครับ ให้เราทำการเอา adapter plate ตรงนี้นะครับ กดเขาแล้วก็ดึงออกมา จากนั้นนะครับให้เราทำการต่อเขานะครับเข้ากับตัวแปลง GoPro นะครับใส่เขากับที่เดิมนะครับ กดตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้ามาแล้วก็ปล่อยแค่นี้เลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำให้เราต่อ GoPro หรือถอดออกจากตัวยึดสุญญากาศได้ง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องถอดตัวยึดสุญญากาศออกจากหมวกเลยครับจึงง่ายต่อการนำไปเปลี่ยนแบตหรือถอด memory card แต่ถ้าหากคุณไม่มีตัวแปลงนะครับที่ใช้สำหรับกล้อง GoPro นะครับก็สามารถซื้อเพิ่มเติมที่ Aiman Studio ได้เลยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการนำตัวยึดสุญญากาศนะครับติดตั้งเข้ากับหมวกกันน็อกนะครับให้วางตัวยึดสุญญากาศในบริเวณที่พื้นผิวเรียบ เช่นด้านบน หรือด้านข้างของหมวกแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับกดตัวยึดสุญญากาศกดไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเส้นสีขาวจะเข้าไปอยู่ด้านใน ส่วนวิธีการเอาออกนะครับให้ทำการบีบทั้งสองฝั่งตรงนี้ แล้วตัวยึดจะหลุดออกมาแบบนี้เลยครับและในส่วนของข้อควรระวังนะครับอันดับแรกนะครับเราควรจะเช็ดทำความสะอาดหมวกกันน็อกไม่ให้มีคราบฝุ่นหรือน้ำและในการใช้งานในระหว่างวันนะครับเราก็ควรที่จะตรวจสอบการยึดติดของเขานะครับทุกๆสี่ชั่วโมง ว่าเขายังยึดติดได้ปกติหรือไม่ ตัวปุ่มกดตรงนี้มีเส้นสีขาวไหลโผล่ออกมาหรือเปล่าครับซึ่งในกรณีนี้นะครับก็เกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับแต่ป้องกันเอาไว้จะดีกว่าครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยหลังใช้งานเสร็จถอดออกแล้วนำไปเก็บ และเมื่อจะใช้งานใหม่ก็นำมาติดตั้งใหม่จะดีกว่าครับ Ulanzi Falcam F ยี่สิบสอง นะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับประมาณ สาม นิ้ว ดังนั้นนะครับหมวกกันน็อกของคุณผู้ชมนะครับก็จะต้องมีพื้นที่ที่เรียบนะครับประมาณ สาม นิ้วนะครับบวกลบประมาณ สามจุดห้า นิ้วประมาณนี้ครับและจะต้องไม่มีช่องหรือร่องใดๆก็ตามนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับตัวยึดสุญญากาศก็จะไม่สามารถยึดติดได้ หรือถ้าหากคุณผู้ชมไม่มั่นใจนะครับก็สามารถนำหมวกกันน็อกเข้ามาทดลองสินค้าที่หน้าร้าน Aiman Studio ได้ครับตัวยึดสุญญากาศ Ulanzi Falcam F ยี่สิบสอง พร้อม adapter plate Quick Release แบบปลดเร็ว ราคา หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวแปลง จี พี ศูนย์สาม ราคา สามสิบ บาท ตัวแปลง จี พี ศูนย์แปด ราคา ยี่สิบห้า บาท ตัวแปลง จี พี สิบหก สำหรับติดตั้งกล้อง GoPro ที่ด้านข้าง ราคา หนึ่งร้อย บาทครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวยึดสุญญากาศ Ulanzi Falcam F ยี่สิบสอง อุปกรณ์ติดตั้ง GoPro เข้ากับหมวกกันน็อค ติดตั้งง่าย ถอดได้รวดเร็ว ยึดติดได้แน่นสุดๆ